ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนหลักสี่ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องมีเหรียญที่หลายๆคนนะครับ อาจจะมีอยู่นะครับว่าเหรียญองค์พ่อร9เรานะครับ มีเหรียญที่ระลึกนะครับที่ ค่อนข้างหายากครับในณปัจจุบันนี้นะครับ เราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ของเหรียญ ปีพศนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ถือว่านะครับณวัน จะหายากนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ก็คือเหรียญชนิด 5 บาทนั่นเองนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับวาระที่ 10นะครับ ครบรอบ 75 ปีการลูกเสือโลกนะครับ มาดูนะครับลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลครับเคลือบไส้ทองแดงราคา 5 บาท ไม่ขัดเงานะครับ วง ขอบนอกครับมีเฟืองจักรนะครับ วงขอบนอกนะครับ มีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็ 30มิลลิเมตรนะครับ มาดูลวดลายของเหรียญนะครับลวดลายของเหรียญของ องค์พ่อร9เรานะครับ ตรงกลางเหรียญจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพักทาง เบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องแบบ พระประมุขนะครับ คณะ ลูกเสือแห่งชาตินะครับ ความที่ มีไว้นะครับก็คือ องค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ โดยมีจุดกลมนะครับ คั่นระหว่าง ข้อความดังกล่าวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ตรงกลางเหรียญครับมีรูปสัญลักษณ์นะครับ งาน ฉลองครบรอบ 75 ปีการลูกเสือโลกนะครับ ด้านขวามีข้อความ บอกราคานะครับว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิด 5 บาทครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่า บาทนะครับ ใต้รูปสัญลักษณ์นะครับ ดังกล่าวมีเลขบอกปีพุทธศักราชที่ผลิตนี่คือปีพศ 2525 นะครับ ภายในวงขอบเหรียญ เบื้องบนครับ มีข้อความว่าที่ระลึก ครบรอบ 75 ปีการลูกเสือโลกนะครับ ตามภาพเลยนะครับ นี่คือเหรียญที่ องค์พ่อร9เรานะครับ มี มีไว้ให้นักสะสมนะครับได้สะสมก็คือเหรียญชนิด5บาทนั่นเองครับแต่มีอีกก็คือเป็นเหรียญชนิด10บาทนั่นเองครับแต่ทางช่องยังไม่มีนะครับก็เลยเอาเหรียญชนิด5บาทมาให้มิตรรักนักสะสมได้ติดตามรับชมนะครับขนาดเหรียญ5บาทนะครับมีมูลค่าของเหรียญนะครับ อยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทนะครับ นี่คือข้อมูลที่ ในเพจนะครับในเพจที่มีการวางขายนะครับและเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 206,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ ชนิด5บาทนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ประกาศใช้นะครับเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2525 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากนะครับ เพื่อนๆหลายคนครับอาจจะยังไม่มีนะครับแบบนี้นะครับ เหรียญชนิด5บาท องค์พ่อหล่อ9นะครับ มีความสวยงามนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้มีการผ่านใช้งานแล้วนะครับราคาที่ได้กล่าวไปคือ 1,250 บาทก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่เหรียญนี้ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ750 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับที่ได้ รับซื้อมานะครับรับซื้อมา ประมาณ750 บาทนะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับที่ทางช่อง คนหลักสี่นะครับได้นำมาฝากมิตรรักนักสะสมครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็มีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็เลยมีข้อมูลที่หลายๆท่านครับอยากจะทราบก็เลย นำมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ ขอ กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลนะครับกับทางช่องนะครับ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอ ที่จะได้ ทำการนะครับ เตรียมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบ ไม่ว่าปีพ.ศ.ไหนนะครับก็จะนำมาให้มิตรรักนักสะสมได้รับชมรับฟังอยู่ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญ องค์พ่อร.9ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ